เทคนิคของการสั่งจิตใต้สำนึกมันมีเทคนิคหนึ่งที่นักสั่งจิตใต้สำนึก ต้องเรียนรู้และพัฒนานะครับแล้วก็ฝึกแบบมาตรฐานสากลใครเป็นนักสั่งจิตก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้เนาะแล้วก็ใครก็ตามที่สนใจก็อาจจะเก็บไว้เก็บเป็นข้อมูลก็ได้นะครับว่ามันคือเทคนิคอะไรบ้างปกติแล้วเวลาเราจะสั่งจิตใต้สำนึก สิ่งที่เราต้องทำกันไม่ว่าจะสั่งจิตตนเองหรือจะเป็นนักสั่งจิตให้ผู้อื่นก็ตามอันดับแรกเลยเราจะต้องเข้าใจกระบวนการ step ของแต่ละช่วงก่อนเนาะเราจะมี step ขั้นตอนแรกก็คือการผ่อนคลายทีนี้ไอการผ่อนคลายเนี่ยอาจารย์จะมาขยายให้ฟังว่า มันมีเทคนิคเยอะมากในการพาผ่อนคลายซึ่งในการพาผ่อนคลายส่วนใหญ่แล้วในศาสตร์ของการสั่งจิตใต้สำนึกเราจะเน้นไปที่เรื่องของจินตนาการ นะครับเป็นเรื่องของจินตนาการนั่นเองจินตนาการเนี่ยจะทำให้ ร่างกายเราสภาวะอารมณ์เราแล้วก็จิตเราเนี่ย ไปสู่กระบวนการการผ่อนคลายได้อย่างดีมากเลยทีนี้การผ่อนคลายก่อนที่จะไปสั่งจิต มันก็จะมีเทคนิคลูกเล่นเยอะแยะมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของจินตนาการนะครับจินตนาการมีส่วนสำคัญมากในการ ช่วยในการผ่อนคลายให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เทคนิคแค่การผ่อนคลายเนี่ย คุณก็สามารถไปทำให้ปรับสมดุลในร่างกายได้หรือใครก็ตามที่มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนคลายเช่นสปานวดต่างๆนี่ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับก็มาเรียนรู้พัฒนาและนำไปใช้ได้และจะเห็นผลดีมาก ล่ะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องเทคนิคการผ่อนคลายด้วยการใช้เทคนิคต่างๆในแนวของนักสั่งจิตมาตรฐานสากลนะ เช่นเรามักจะใช้ตัวเลขกัน จินตนาการเกี่ยวกับใช้ตัวเลขนำพา นะครับแล้วเราจะใช้ตัวเลขจากมากไปหาน้อยเป็นหลัก ในการนำพาไม่ว่าจะเป็น10ถึง1 5ถึง1หรือ3ถึง1นี่ก็เป็นเรื่องของตัวเลขได้ นอกจากนั้นเราก็สามารถใช้เทคนิคเรื่องการสร้างจินตนาการครับสร้างจินตนาการให้ตัวเราหรือคนที่เราจะบอกเขาเนี่ยหรือสั่งเขาเนี่ยให้เขานึกภาพจินตนาการ ตามที่เราได้ ส่งสคริปต์หรือบอกสคริปต์ไปเช่นเราก็จะมีจินตนาการให้ไปที่สวนสาธารณะเป็นต้น มีเรื่องของจินตนาการไปที่ชายทะเลเป็นต้นมีจินตนาการไปที่ ภูเขาน้ำตกเป็นต้นเพื่อพาผ่อนคลาย มีจินตนาการพาไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พื้นที่ที่คุ้นเคยเช่น สปาเช่น บ้านทรงไทยบ้านที่อยู่อย่างสบายหรือห้องนอนที่เรามีความคุ้นเคยอะไรเป็นแบบนี้เป็นต้นนี่คือการพาจินตนาการในรูปแบบของการสร้างภาพและมันจะมีจินตนาการที่ เขาเรียกว่าเป็นลูกเล่นอีกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงสคริปต์ก็ต้องมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงเช่นจินตนาการว่านอนอยู่บน ขนนกเห็นไหมครับจินตนาการนอนอยู่บนปุยเมฆจินตนาการว่านอนอยู่บน สำลี <laughs> อะไรแบบนี้เนาะมันมีวิธีการสั่งแบบนี้ด้วยซึ่งนั่นแหละอันนั้นต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้จะเหมาะสมกับทุกคนไปมันต้องมีเรื่องของการเข้าไปพูดคุยก่อนว่าเขามีความชอบหรือไม่ชอบอะไรหรือมีความ ถูกจริตแบบไหนเราก็สามารถเอามาใช้จินตนาการช่วยการผ่อนคลายได้ด้วย พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นจินตนาการที่สร้างเพื่อความผ่อนคลายแบบคุ้นเคย นะครับก็เอาเป็นความรู้ให้พวกเราเลยเข้าใจว่าบางทีเราไปฟังเสียงสั่งจิต นะจากนักสั่งจิตนะครับเราก็จะได้ยิน เขาพาเราไปที่ที่ ต่างๆแบบนี้ที่อาจารย์บอกเนาะก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่นักสั่งจิตเขาจะใช้กันช่วยในการพาผ่อนคลายซึ่งตัวคุณเองก็เวลาสั่งจิตตนเองก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับก็ลองฝึกกันดูแล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมมาบอกอาจารย์เนาะแล้วอาจารย์จะช่วยดูให้ด้วยว่า ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับลองฝึกกันนะครับเทคนิคการผ่อนคลาย โอเคครับ